แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน แถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวย ปิดผมขาวได้สนิท ให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะ เลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เช็คให้ตอนนี้
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
ใครรีบก็ไปก่อนเลย ผมขออร่อยก่อน กับเมาคิสรสบาร์บีคิวฟอสเข้มถึงเครื่อง อร่อย นี่ ลองดิ ว้าว เมาคิสรสบาร์บีคิวฟอสกรอบสะใจ อร่อยจัดเต็ม
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
เส้นกะ
ว้าว เซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่สองพลัง Micro Beauty Foam ด้วยอนุฟองเล็กขั้นสุด ผิวสะอาดดูใส เด้งนุ่ม ใหม่เซนกะ Perfect Whip with C Poreless Glow ช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลง ผิวสวยดู glow bright ขั้นสุด
เส้นกะ